สวัสดีครับ ผมมณะเพิ่มพูนผู้อำนวยการส่วนประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการอุทยานเล่าข่าว สัปดาห์นี้เราจะไปกันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ รับชมแนวทางการพัฒนาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ โดยมีนายอดิศักดิ์ ภูสิทธิ์วงศานุยุตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่จะเล่าให้ฟังถึงการบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ทั้งการท่องเที่ยว การดูแลสัตว์ป่า ความร่วมมือกับชาวบ้าน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนโดยรอบพื้นที่เขาใหญ่ และความท้าทายในการจัดการภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ว่าจะมีวิธีการอย่างไร หากทุกท่านพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับผมอดิศักดิ์ภูสิทธิ์วงศานุยุทธหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ หลังจากที่ผมมารับตำแหน่งที่นี่ตั้งแต่เมื่อวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็ครบรอบหนึ่งปีพอดีนะครับโดยผมได้ กำหนดภารกิจงานกรอบภารกิจงานของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยออกเป็นทั้งหมดห้าด้านด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งภารกิจที่สำคัญที่สุดก็คืองานด้านการป้องกันและปราบปรามนะครับการเฝ้าระวังดูแลคุ้มครองรักษาพื้นที่ป่าไม้สัตว์ป่าอันนี้ถือว่าเป็น first priority ที่จะต้องดำเนินการ สองคืองานด้านการท่องเที่ยวนะครับซึ่งเขาใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นอุทยานที่เวลโนนนะครับเป็นที่รู้จักของ คนกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็คนทั่วโลกนะครับเพราะว่าที่นี่ได้รับประกาศให้เป็น World Heritage เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับเพราะฉะนั้นงานด้านการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญอีกด้านหนึ่งรองลงมานะครับ สามก็คืองานด้านวิชาการนะครับซึ่งตามกรอบของพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยกำหนดไว้ว่าภารกิจหลักๆของงานอุทยานเนี่ยสามด้านนี้นะครับจะต้องทำควบคู่กันไป สำหรับอีกสองภารกิจที่ผมให้ความสำคัญครับไม่น้อยไปกว่ากันก็คือเรื่องของการ เครือข่ายในการอนุรักษ์ต่างๆรอบเขาใหญ่นะครับเพราะว่าเครือข่ายเนี่ยจะเป็นกลุ่มบุคคลที่จะสามารถช่วยเหลือภารกิจของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้อย่างครบทุกด้านนะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้ความสำคัญกับงานด้านเครือข่ายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายด้านการเฝ้าระวังผลักดันช้างป่าเครือข่ายในการปลูกต้นไม้เครือข่ายในการ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเครือข่ายในการรณรงค์ในการให้ปฏิบัติตามกฎกติกาต่างๆบนเขาใหญ่นะครับ อันที่ห้านะครับซึ่งถือว่าเป็น ปัญหาที่จะต้องได้รับการแก้ไขคือเรื่องของ งานด้านการเฝ้าระวังผลักดัน สัตว์ป่านะครับให้กลับเข้าสู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยมีปัญหาที่มีช้างก็ดีหรือกระทิงก็ดีเนี่ยได้ออกไปรบกวน สร้างความเสียหายให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับพืชผลทางการเกษตรเสียหายอันนี้ก็เป็นภารกิจที่ผมจะต้อง วางแผนระยะสั้นกลางยาวไว้แล้วที่จะต้องแก้ไขให้สำเร็จให้ได้นะครับสำหรับงานด้านการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่เข้าสู่เทศกาลเขาใหญ่เนี่ยนะครับ ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับบทเรียนนะครับในจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับได้สร้างบทเรียนให้กับทุกวงการนะครับโดยเฉพาะวงการด้านการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับภาคธุรกิจด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเสียหายไปจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ได้ให้มีการเปิดประเทศนะครับเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา แล้วหลังจากที่ได้มีการเปิดประเทศแล้วนะครับเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ดำเนินการเปิดพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวทุกจุดของเขาใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นลานกลางเต็นท์ลำตะคองก็ดีนะครับในส่วนของน้ำตกเหวนรกก็ดีซึ่งปิดตามฤดูกาลนะครับน้ำตกสาริกานางรองนะครับน้ำตกตะเคอแก่งหินเพลิงนะครับหลังจากที่เปิดลานกลางเต็นท์ลำตะคองเนี่ยผมได้ดำเนินการตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นนะครับโดยการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับให้ไม่เกินห้าร้อยแปดสิบคนนะครับต่อในหนึ่งช่วงวันคนที่เข้ามาเนี่ยจะต้องมีการฉีด วัคซีนป้องกันแล้วไม่น้อยกว่าสองเข็มนะครับการต่อมาก็คือ อาร์ ที ซี พี อาร์ นะครับมีการตรวจรับรองจากสถานพยาบาลนะครับหรือเต็มที่ก็มาตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้านะครับรอฟังผลนะครับหลังจากที่ท่านปฏิบัติตามมาตรการครบตามเงื่อนไขที่กำหนดเนี่ย ก็จะเปิดให้ท่องเที่ยวเข้าไปกางเต็นท์นอนที่ลำตะคองได้ทั้งนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองลูกหลานนะครับตลอดจนนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆนะครับจะได้เกิดความปลอดภัยแล้วก็เรียกว่ามีความมั่นใจที่จะเข้ามาเที่ยวนะครับ สำหรับเขาใหญ่เองนะครับผมร่วมกับ เครือข่ายในการรณรงค์เพื่อไม่ให้เกิดการกระทำผิดนะครับโดยหลักๆเขาเรียกว่าสี่มบวกหนึ่งนะครับไม่ขับรถเร็วไม่ส่งเสียงดังไม่ทิ้งขยะนะครับไม่ให้อาหารสัตว์ป่าไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับซึ่งถ้าเกิดท่านฝ่าฝืนเนี่ยนะครับจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศโดยที่ท่านคาดไม่ถึงนะครับผมยกตัวอย่างเช่นการที่ท่านนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาเนี่ยทำไมนักเจ้าหน้าที่ถึงได้ เข้มงวดเรื่องนี้นะครับสัตว์เลี้ยงที่ท่านนำมาจากภายนอกเนี่ยติดโรคอะไรมาเราก็ไม่รู้นะครับถ้าเกิดโรคที่ติดมากับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเข้ามาแพร่กระจายในสู่สัตว์ป่าในเขาใหญ่เนี่ยก็จะกลายเป็นโรคระบาดนะครับทำให้ เกิดความเสียหายต่อระบบนิเวศได้นะครับการส่งเสียงดังเรื่องอะไรพวกนี้ก็การให้อาหารสัตว์ป่าก็เหมือนกันนะครับเพราะตอนนี้สัตว์ป่าเริ่มมีนิสัยที่เปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวเอาอาหารให้สัตว์ป่าเนี่ย สัตว์ป่าหลังจากที่เปลี่ยนพฤติกรรมมาแล้วนะครับมันก็จะเริ่มก้าวร้าวขึ้นเรื่อยๆ อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการขับรถเร็วบนเขาใหญ่นะครับจะเห็นว่า เนื่องจากว่า เส้นทางฝั่งปากช่องจนถึงปราจีนเนี่ยระยะทางค่อนข้างไกลประมาณเกือบหกสิบกิโลนะครับเพราะนั้นเนี่ยในการใช้ความเร็วของรถนะครับท่านไม่ควรจะขับรถเร็วเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันเป็นช่วงที่อาจจะไม่มีรถนะครับแต่ยังไงท่านก็สำนึกเสมอว่าอาจจะมีสัตว์ป่าวิ่งตัดหน้าท่านตอนไหนก็ได้เพราะนั้นโปรดขับรถด้วยความระมัดระวังจริงๆแล้วอย่างที่ผมได้ได้เรียนในเบื้องต้นว่าผมพยายามจะให้มีถังขยะน้อยที่สุดบนเขาใหญ่นะครับให้น้อยที่สุดเพื่อจะสร้างจิตสำนึกให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับนำขยะเหล่านี้กลับออกไปข้างนอกหรือที่เรียกว่าโครงการขยะคืนถิ่นนะครับเพราะว่าปัญหาขยะเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่าอย่างที่ผมได้เรียนมาแล้วว่าหนึ่งเขาใหญ่เนี่ยมีสัตว์ป่าทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ท่านมีสัตว์ท่านทิ้งขยะไว้ข้างเต็นท์เนี่ยนะครับลำตะคองก็จะมีกวางมีเม่นมีชะมดนะครับไปกินอาหารของท่านนะครับเอาขยะไปเก็บไว้ใน ถังขยะขนาดใหญ่หรือกรงอะไรเนี่ยนะครับก็จะมีช้างนะครับเข้ามาพังถังขยะมาลื้อคุ้ยเขี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมได้มีความจำเป็นที่จะให้มีถังขยะบนเขาใหญ่น้อยที่สุดนะครับให้น้อยที่สุดแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่า นักท่องเที่ยวเนี่ย จำเป็นที่จะต้องทิ้งขยะก็ขอให้ทิ้งให้ถูกที่ถูกทางนะครับแล้วก็ จัดให้อยู่ในกรงเก็บในภาชนะที่เจ้าที่เตรียมไว้ให้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับมัดใส่ถุงแล้วก็เอากลับออกไปนอกเขตอุทยานนะครับเพราะว่าในช่วง เทศกาลผมจะพยายามเดินประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวทุกเต็นท์นะครับให้ช่วยโดยการนำขยะเนี่ยออกไปทิ้งด้านนอกด้วยนะเพราะเราช่วยเหลือคนละไม้คนละมือนะครับเส้นทางกมสามสิบสามหนองผักชีเนี่ยเป็นเส้นทางที่เรียกว่ายอดนิยมอันดับหนึ่งของนักเดินป่าบนเขาใหญ่นะครับทุกคนจะรู้ว่าเนื่องจากตรงเนี้ย ตอนเดินเข้าไปตรงตรงตรงต้นต้นเทรลเนี่ยนะครับมันจะเดินผ่านสภาพเขาเรียกว่าป่าป่าดิบแล้งแล้วก็พอหมดจากท้ายป่าตรงนี้ก็จะไปออกสู่ทุ่งหญ้านะครับพอทุ่งหญ้าปุ๊บเนี่ยนักท่องเที่ยวจะตื่นตาตื่นใจนะครับว่ามีท้ายป่าที่แตกต่างกันบริเวณทุ่งหญ้าเราจะเดินผ่านโป่ง นะครับซึ่ง เจ้าที่เนี่ยได้มีการเสริมแร่ธาตุอาหารสัตว์ป่าไว้นะครับ จะจะเห็นรอยรอยมูลช้างรอยอะไรต่างๆของกระทิงเนี่ยนะครับมันก็จะเห็นว่าความอุดมสมบูรณ์ยังเยอะอยู่บนเขาใหญ่นะครับจุดนั้นเนี่ยเรายังมีหอดูสัตว์ป่าที่นักท่องเที่ยวขึ้นไปข้างบนได้มองเห็นวิวทิวทัศน์นะครับก็จะเป็นการสร้างเขาเรียกว่าไฮไลท์ในการเดินป่าอีกอีกกิจกรรมหนึ่งครับชุดอารักขาช้างเนี่ยถ้าผมจะแบ่งผมขอแบ่งเป็นสอง สอง สองกลุ่มแล้วกันนะฮะก็คืออันแรกเนี่ยจะมีคุณสุทธิพรสินค้าเนี่ยคือดูแลความปลอดภัยของช้างกับนักท่องเที่ยวแต่ผมยืนยันว่าช้างบนเขาใหญ่ใจดีนะฮะแต่ต้องรู้นิสัยมันนะฮะและอยู่ในระยะห่างที่เหมาะสมนะครับเจอช้างบนถนนเนี่ยต้องดูอาการมันถ้ามันถึงก็หูก็เพืออยู่ปุบพับปุบพับเนี่ยงวงยังกินกิ่งมงกิ่งไม้หางแกว่งไปแสดงว่าเขาอารมณ์ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดท่านขับรถผ่านมาเนี่ยท่านขับรถเคลื่อนไปช้าๆผ่านกันไปเนี่ยท่านจะปลอดภัยนะครับแต่ถ้าเขาหูตั้งหางชี้เมื่อไหร่เนี่ยท่านต้องอยู่ให้ห่างนะครับและพยายามถอยออกจากเขานะครับ อันนี้คือเคสแรกอันที่สองนะครับก็คือชุดที่อยู่ด้านล่างนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วว่า มีปัญหาเรื่องสัตว์ป่านอกพื้นที่เราก็จะมีเจ้าที่หน่วยพิทักษ์ต่างๆเนี่ยชุดในการเฝ้าระวังผลักดันช้างเพื่อให้กลับเข้ามาอยู่ในพื้นที่ป่าอุทยานชาติเขาใหญ่เพื่อไม่ให้ไปส่งผลกระทบกับ พี่น้องราษฎรที่อยู่รอบนอกนะครับซึ่งเรามีแผนระยะสั้นกลางยาว สิ่งที่สำคัญที่สุดในการท่องเที่ยวคือความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยได้มีการสั่งการกำชับ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์เนี่ยก็ได้มีการให้เจ้าที่เนี่ยไปตั้งจุดบริการนะครับเป็นเจ้าที่ ด้านกู้ภัยของอุทยานชาติเขาใหญ่นะครับกรณีท่องเที่ยวเกิดเหตุประสบเหตุอุบัติเหตุอะไรขึ้นเนี่ยจะได้เข้าไประงับเหตุได้ทันท่วงทีนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเขาใหญ่เองเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นที่อยู่อาศัยของ สัตว์ป่านานาชนิดไม่ว่าจะเป็นช้างอะไรกระทิงก็ดีนะเพราะนั้นเนี่ย ก็จะมีช้างออกมาอยู่ในโซนบริการบ้างนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับเฉพาะกิจชุดในการเฝ้าระวังผลักดัน ช้างป่านะครับก็จะออกจากป่ามานะครับแล้วจะมาเที่ยวเล่นอยู่ตรงศูนย์ตรงโซนบริการนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นหลักครับ
จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการบริหารจัดการพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เราคงได้รับทราบถึงการวางแนวทางการดำเนินงานต่างๆภายในอุทยานแห่งชาติแห่งนี้แล้ว ส่วนเราในมุมของนักท่องเที่ยวหากไปเที่ยวภายในอุทยานแห่งชาติยังคงต้องคำนึงถึงการท่องเที่ยวเพื่อการอนุรักษ์ด้วยการไม่รบกวนสัตว์ป่า ไม่ให้อาหารสัตว์ป่าไม่สร้างขยะ และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าที่อุทยานแห่งชาติอย่างเคร่งครัดและในปีนี้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครบรอบ หกสิบ ปีที่ได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติซึ่งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้จัดกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ณ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ภายใต้ธีมงานอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกไทยมรดกโลกพบกับการเสวนาจากผู้ที่คร่ำหวอดในวงการทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้และสัตว์ป่าที่จะมาพูดคุยในประเด็นต่างๆติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ เฟซบุ๊ก อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในวันเสาร์ที่สองและสี่ของทุกเดือนเวลา สิบนาฬิกาสัปดาห์นี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ